ผมชื่ออาร์ต อายุ 35 ปี เป็นกราฟิกฟรีแลนซ์ ผมพักอาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่าๆของพ่อกับแม่ อยู่ย่านชานเมือง เมื่อ3 ปีก่อน แม่จากไปด้วยโรคหัวใจ หลังจากนั้นพ่อก็เริ่มเก็บตัวเงียบแล้ววันหนึ่ง แกก็หายออกไปจากบ้าน ไม่กลับมาอีกเลย ผมออกตามหาอยู่นานแต่ไม่เจอ จึงแจ้งตำรวจลงบันทึกคนหายไว้ แต่อย่างที่คุณรู้ พอไม่มีเบาะแส ไม่มีใครเห็น พ่อก็กลายเป็นแค่ คนแก่ที่อาจเดินหลงป่า ญาติบางคนแอบพูดลับหลังว่าเขาอาจจะต้องการหนีจากชีวิตที่อึดอัด บางคนก็ลือว่าเขาคงฆ่าตัวตายไปแล้ว แต่หาศพไม่เจอ ผมไม่เคยเชื่อสิ่งที่พวกเขาพูดเลย ผมอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ คนเดียวมา2 ปีเต็ม ในช่วงหลังๆมานี่ ผมเริ่มฝันอะไรแปลกๆ ฝันว่าตัวเองตื่นมากลางดึกแล้วเดินลงไปที่ชั้นล่างออกไปเปิดประตูห้องเก็บของที่อยู่นอกตัวบ้าน ฝันแบบนี้ซ้ำกันเกือบทุกคืน บางครั้งก็รู้สึกหูแว่ว เหมือนได้ยินเสียงขูดไม้ แกรกแกรกมาจากใต้บันได บางคืนก็เหมือนเห็นเงาผู้ชายแก่ๆ นั่งร้องไห้อยู่ในมุมมืดของตัวบ้าน จนผมเริ่มรู้สึกว่า ตัวเองใกล้จะบ้าเต็มทน ผมจึงตัดสินใจไปปรึกษาจิตแพทย์ ก็ได้แค่ยานอนหลับกลับมากินเท่านั้น แต่ความฝันยังคงอยู่เหมือนเดิม และยังคงได้ยินเสียง และเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตลอด วันหนึ่งผมจึงตัดสินใจติด กล้องวงจรปิด ทั้งหมด 6 ตัวไว้ที่ หน้าบ้าน ห้องนั่งเล่น บันได ห้องครัว ห้องนอน และห้องเก็บของ และตั้งระบบให้กล้องบันทึกทุกอย่างเก็บไว้ในคลาวด์เป็นเวลา 7 วันก่อนที่จะลบทิ้ง หลังจากนั้นไม่นาน คืนหนึ่งผมฝัน ร้ายอย่างรุนแรงจน สะดุ้งตกใจตื่นขึ้นมากลางดึก และเห็นรอยเลือดเล็กๆ อยู่บนแขนตัวเอง และที่เท้า มีคราบดินหยาบๆราวกับเพิ่งเดินออกไปข้างนอก ผมรู้สึกเครียดจนทนไม่ไหว จึงตัดสินใจรีบเดินไป เปิดดูกล้องวงจรปิดย้อนหลัง ช่วงเวลาประมาณตี 3 เศษ ผมเห็นตัวเองเดินลงมาจากชั้นบน มือถือขวาน ออกไปนอกตัวบ้าน และเปิดประตูเข้าไปในห้องเก็บของอย่างเงียบๆ ผมรีบเปิดดูกล้องวงจรปิดที่อยู่ในห้องเก็บของ มันจับภาพข้างในนั้น มีพ่อนั่งอยู่ในสภาพที่อิดโรย และมีใบหน้าที่ซีดเผือด ส่วนผมยืนมองเขานิ่งๆ สักพัก ก่อนจะพูดตวาดขึ้นว่า พ่อ ไม่ควรพูดเรื่องนั้นกับหมอ มันทำให้คนอื่นเริ่มสงสัย แล้วภาพถัดไป ผมก็เงื้อขวานจามลงไปอย่างแรง ผมลุกขึ้นผละออกจากโต๊ะ รู้สึกคลื่นไส้มือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงในหัวสับสนไปหมด สิ่งที่เห็นมันไม่น่าเชื่อเลย จะเป็นไปได้ยังไง ผมไม่เคยทำร้ายใคร แล้วผมจะฆ่าพ่อตัวเองได้ยังไง ในหัวผมมันไม่เคยมีภาพหรือความทรงจำพวกนี้อยู่เลย แต่ทำไมในกล้อง มันคือผม สวมเสื้อที่ใส่เมื่อคืน รองเท้าแตะสีน้ำเงินเก่าๆ แล้วทำไมพ่อถึงไปอยู่ในห้องเก็บของนั่นได้ ผมตัดสินใจ โทรหาเพื่อนบ้านที่สนิทกันชื่อ ลุงมอนตี้
อ่า เอ็งโทรมาทำไมตอนนี้
ลุง ถ้าผมบอกว่า ผมอาจจะเป็นคนที่ฆ่าพ่อล่ะ ลุงจะว่ายังไง ปลายสายเงียบไปนาน แล้วจู่ๆลุงมอนตี้ก็พูดขึ้นเบาๆว่า
อาจ พ่อเอ็งตาย ตั้งแต่ปีแรกที่แม่เอ็งเสียแล้ว เอ็งลืมไปแล้วเหรอ
สิ่งที่ได้ยินยิ่งสร้างความสับสนให้ผมมากขึ้นไปอีก ไม่ใช่ ลุง พ่อเพิ่งหายไปเมื่อ2 ปีก่อนเองนี่ ลุงมอนตี้พูดขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า
ไม่ใช่เว้ย ตำรวจเจอศพแกอยู่ในห้องเก็บของ ตอนนั้น เอ็งก็เป็นคนเปิดไปดูเองด้วยซ้ำ แล้วเอ็งก็ช็อกไปเลย หมอบอกว่าเอ็งลบความทรงจำตัวเองเพราะทนรับมันไม่ได้
โลกมันหมุนไปหมด ท้องไส้ปั้นป่วนจนผมอยากจะอาเจียน ผมทรุดตัวลงนั่งกับพื้นอย่างหมดแรง แล้วจู่ๆไฟ ในบ้านก็ดับลง ทุกอย่างมืดสนิท ยกเว้นเพียงกล้องวงจรปิด และคอมพิวเตอร์ที่มีแบตเตอรี่สำรองเท่านั้น ผมมองไปที่จอมอนิเตอร์ ภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องเก็บของเริ่มสั่นไหว ภาพไม่ชัดนัก แต่ดูเหมือนเป็นเงาคนกำลังเปิดประตูห้องเก็บของจากด้านใน หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้ากำลังขึ้น บันไดไม้เก่าๆ มาอย่างช้าๆ แต่ฝีเท้าหนักแน่น พร้อมกับมีเสียงที่เหมือนกับขวาน ลากไปกับพื้นไม้กำลังใกล้เข้ามา ไม่นะ อย่า อย่า